อืม อีอรัญญวันนี่ก็โชคดีเพราะแปลว่าเป็นอดีตนักเรียนที่อยู่ใกล้โรงเรียนใกล้วัด แล้วก็ดันไปเจอตาแย้มตอนตาแย้มไปแจกทุนการศึกษา แล้วตาแย้มนี่ก็คงแบบ ตาแย้มนี่ก็คงแบบนิดๆนะเห็นนักเรียนสาวๆสวยๆก็เอ่อถ้านักเรียนคนไหนเดือดร้อนอะไรใดๆก็ บอกอาตมาได้นะมาพบได้ตลอดเลยมาพบหลวงพ่อนะลูก เออถ้าหนูเดือดร้อนการเงินมีปัญหาใส่นักชุดนักศึกษามาหาหลวงพ่อนะลูก <laughs> อีอีอรัญญวันก็โอโอเคได้ค่ะโอเค number one ได้ค่ะโอเค การเงินมีปัญหาเอ้ามันต้นเรื่องมันอย่างนี้เลยอันนี้อ่ะพูดแบบอ่าเล่าข่าวแบบกระเทยนิดนึงก็คือ ใส่ไข่นิดหน่อยแต่ว่าโครงสร้างเรื่องมันเป็นแบบนี้เลยคือตาแย้มไปแจกทุนที่โรงเรียน แล้วก็ได้มีการพูด มีการพูดเปิดช่องไว้ว่าการเงินมีปัญหาใส่ชุดนักศึกษามาหาหลวงพ่อนะลูก <laughs> อีอรัญญวันก็เลยอีอรัญญวันก็เลยได้ทีจำได้ว่าตาแย้มเคยพูดแบบนี้ อีอรัญญวันนี่ก็คงเป็นผู้หญิงที่ใช้เงินเก่งเอาตัว ใช้เงินเก่งเอาเรื่องเลยเหมือนกันอะ แรกๆก็ไป แรกๆก็ไปอ่ะไปหาตาแย้มแรกๆก็ไม่ได้ไม่ครั้งแรกไม่ใช่สี่สิบล้านนะฟังเมื่อวานที่ตำรวจพูดสี่ห้าหมื่น แรกๆก็เอาแค่สี่ห้าหมื่นพอสี่ห้าหมื่นปุ๊บไปขออ่าเริ่มและอีอรัญญวันนี่ก็รู้แล้วว่าตะพะเนี่ยไม่คือคนมันดูคนกันออกนะ จริงธาตุย่อมเข้ากันโดยธาตุศีลย่อมเสมอกันโดยศีลอันนี้ที่พระพุทธเจ้าพูดไว้เป็นเรื่องจริงเลยคือคนมันดูกันออกอะเข้าใจไหมไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ ตาแย้มก็รู้ว่าอีอรัญญวันต้องการสิ่งใด อีอรัญญวันก็รู้ว่าตาแย้มต้องการอันใดเออไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ จริง ก็คือต่างคนก็ต่างรู้ไงกูก็รู้ว่าเออ เออถ้าสมมติเป็นอีอรัญญวันน่ะฉันก็รู้นะคะว่าหลวงพ่อต้องการอะไรเฮ้ย หลวงพ่อก็รู้ว่าโยมต้องการอะไร <laughs> ก็ไก่เห็นตีนงูงูก็เห็นงมไก่อ่ะทุกสองคนก็สมประสงค์สมประโยชน์กันนะคะไม่มีใครดีใครเลวไปขวางกันระหว่างสองคนนี้ก็สมประโยชน์กัน เออพอเริ่มเข้าหาบ่อยๆก็ นำไปสู่อะไรการแลกเบอร์แลกไลน์กัน แลกเบอร์แลกไลน์พูดคุยส่วนตัวอีอรัญญวันนี้ก็เดือดร้อนทุกอาทิตย์ อีอรัญญวันนี้ก็มีเรื่องให้เดือดร้อนทุกอาทิตย์มีเรื่องให้ต้องเข้าหาตาแย้มทุกอาทิตย์ อ่ะก็เริ่มนำมาซึ่งความสนิทสนมกัน เออสนิทสนมกัน พอสนิทสนมกันปุ๊บก็นั่นแหละคุณเอ๋ยมันก็ มานำไปสู่การของการ ทำเรื่องที่เป็นเรื่องของการ ไม่เหมาะสมใดๆเกิดขึ้น อ่ะก็จบไป วัดที่มีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะมันเป็นแหล่ง มันเป็นแหล่งเงินแหล่งทุนมหาศาล แค่เดินก้าวเข้าไปในวัดมึงก็เสียตังค์แล้วกว่ามึงจะออกมาได้มึงรู้ตัวอีกทีมึงหมดไปหลายพันแล้ว เออ มึงลองก้าวเข้าไปดูสิวัดที่มันดังๆอ่ะมันเก็บเงินมึงตั้งแต่ค่ารองเท้าแล้วมึงแค่มึงวางรองเท้ามึงก็เสียตังค์แล้วมึงก็ต้องตื่นก่อน ก้าวขาเข้าไปในวัดก็เสียเงินแล้ว เก็บตั้งแต่ค่ารองเท้าค่า ธูปค่าเทียนค่าดอกบัว แล้วก็ตู้บริจาคเป็นสิบสิบตู้มึงก็หย่อนใส่ไปสิ ตู้นี้เพื่อการศึกษาตู้นี้เพื่ออันนั้นอันนี้โอ้ย ก้าวขาออกมาจากวัดอีกทีรู้ตัวหมดเงินไปเป็นพันแล้ว วัดไม่ได้มีไว้ที่สำหรับการปลดปล่อยทางจิตใจนะวัดมีไว้ที่สำหรับดูดเงิน วัดไม่ได้มีเป็นที่สำหรับปลดปล่อยในทางจิตใจ เข้าไปที่ไหนได้เป็นแหล่งดูดทรัพย์ดูดเงิน มีแต่พิธีกรรมเอามาล่อเพื่อให้เราต้องเสียเงินสะเดาะเคราะห์บ้างแหละถวายสังฆทานบ้างแหละ ทุกสิ่งสรรพสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่มีธรรมะให้เลยมีแต่วัตถุสิ่งของให้เพื่อว่าแลกกับการที่เราจะต้องจ่ายเงิน แล้วจ่ายเงินไม่ได้อะไรนะได้แต่ความสบายใจที่แบบเป็นความสบายใจที่แบบหลอกตัวเองว่าเออชีวิตฉันดีขึ้นแล้ววันนี้ฉันได้มาทำบุญแล้วนะจะได้มาสะเดาะเคราะห์แล้วเออฉันดีแล้วชีวิตฉันต้องดีมึงจะไปดียังไงความทุกข์ก็อยู่กับมึงเหมือนเดิมเพราะมึงไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเกี่ยวกับตัวชีวิตมึงเลยกับความทุกข์ที่มึงเจอเลย มึงไม่ได้ใช้ปัญญาในการที่มึงจะหาต้นเหตุแห่งความทุกข์แห่งปัญหาที่มันเกิดกับตัวมึง ทุกข์ก็อยู่กับตัวมึงต่อให้มึงทำบุญกับหลวงพ่อไปล้านนึงมึงก็หอบทุกข์กลับมาบ้านเท่าเดิม การที่มึงจ่ายเงินมึงก็ซื้อได้แค่ความสบายใจหลอกตัวมึงเองแค่นั้นแหละมึงไม่ได้จ่ายเงินแล้วมันดับทุกข์ได้ที่ไหนล่ะมันไม่มีหรอกในระบบพุทธศาสนามันมีที่ไหนอ่ะ ต่อให้มึงจ่ายเงินเป็นล้านมึงก็หอบความทุกข์ก้อนเดิมกลับมาบ้านอยู่ดี เพราะว่าการแก้ความทุกข์มันต้องใช้ปัญญาใช้สัมมาทิฏฐิ มีสัมมาทิฏฐิเป็นตัวตั้งเลยสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาอาชีวะมีบ้างหรือเปล่าถามตัวเองดิ สัมมาสติมีหรือเปล่าไม่มีสักอย่างนะจะไปดับความทุกข์ยังไง พระสอนแต่ทำให้ยิ่งเข้าไปยิ่งหลงยิ่งงมงาย จ่ายเงินทำพิธีนั่นทำพิธีนี่อีพระตุ้ยนุ้ยนั่นมันถึงรวยไง มันก็ถือเลยเปิดฮาเลมเป็นแบบยากุซ่านั่นน่ะเด็กวัดมันน่ะมีแต่ทรงเอไม่เห็นเหรอ อีตุ้ยนุ้ยอ่ะที่มันโดนจับสึกไปนะที่มันยอมสึกไปนะอีตุ้ยนุ้ยนั่นน่ะ เปิดกุฏิเป็นฮาเลมเลย ลองย้อนไปดูดิรูปพิธีกรรมมันน่ะในวัดมันน่ะ มีแต่ลงหน้าหน้าทองลงพระลักษณ์ลงพระลักษณ์หน้าทองอาบน้ำสะเดาะเคราะห์นี่ คิดเงินหมดมึงไปอ่ะอย่างละสองร้อยสองร้อยเลือกเอามึงจะทำอะไร สองร้อยสองร้อยมึงมีเงินมึงก็ไปทำพิธีกับมันอีตุ้ยนุ้ยนี่ก็รวยจากการทำพิธี สองร้อยสองร้อยถ้าทำพิธีพิสดารหน่อย ขั้นตอนเยอะหน่อยก็อาจสามร้อยเก้าเก้าวันหนึ่งคนเข้าวัดมันห้าสิบคนมันก็รวยแล้ว แต่พวกมึงก็จนเหมือนเดิมมึงก็จนเหมือนเดิมทุกเท่าเดิม เพราะว่ามึงไปมึงจะไปเอาการหลุดพ้นจากความทุกข์จากพระที่มัน ไม่ได้มีสติปัญญาที่จะให้ทางดับทุกข์ได้มันก็เลยสอนให้ทำแต่พิธีกรรม จะไปได้อะไรล่ะมันไม่ได้อะไรหรอกหลงทางกันอยู่อย่างนั้นน่ะ หลงทางกันอยู่อย่างนั้นน่ะ เหมือนว่ายน้ำอยู่ในโอ่ง ว่ายน้ำอยู่ในโอ่งโอ่งแห่งอวิชชา จะไปถูกถูกทางกันยังไงเพราะว่าให้หน่อยก็ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีเรื่องอย่าไปพูดนะเรื่องพวกนี้ มีเรื่องแล้วพูดมันถึงจะฟังมันถึงจะตื่นกันทีนึง มีเรื่องทีนึงถึงตื่นทีนึงลองไม่มีเรื่องลองเรื่องไม่แดงแล้วลองไปพูดไปว่าให้นะมันปกป้องพระอีก มันปกป้องพระอีพวกเนี้ยหลับลึกจะตายหาไป ปกป้องพระ ลองไปว่าหลวงพ่อให้มันสิ บวชมาเนรคุณ สึกมาแล้วก็มาด่าพระบาปปากตายไปตกนรกแน่นอน เนรคุณ เนรคุณวัดเนรคุณพระอืมลองไปว่ามันให้มันสิถ้าไม่มีเรื่องนะ อีพวกนี้จะฉลาดต่อเมื่อแบบเรื่องแดงแล้วเนี่ยโอ้ตื่นแล้วโอ้ยเสียใจมาก เสียใจเหลือเกินหลงศรัทธามาตั้งสิบปีอืม ก็ใครให้มึงโง่ไปศรัทธาล่ะมึงไม่ฉลาดนี่ มึงมันบูชาตัวบุคคลนี่มึงไม่ใช่บูชาหลักการมึงไม่ใช่บูชาพระธรรม มึงไปยึดติดที่ตัวบุคคล โอ้ยเสียใจเหลือเกินไม่อยากทำบุญกับวัดแล้ว ทำบุญกับหมาจรจัดดีกว่า ฉันเสียใจมากเลยฉันไม่อยากเข้าวัดแล้วเดี๋ยวมึงก็เข้าเหมือนเดิม มึงอย่ามามึงมึงอย่ามาสตอเลยเดี๋ยวมึงก็เข้าเหมือนเดิมค่ะกูไม่เชื่อหรอกว่ามึงจะไม่เข้าวัด เดี๋ยวก็เข้าเหมือนเดิม เดี๋ยวเรื่องเงียบไปเหมือนเดิม พอเขาพากันไปทำพิธีอีนี่ไปเลยโผล่หน้าไปก่อนเพื่อนเลยอีที่บอกว่าไม่เข้าวัดเนี่ย อีที่บอกว่าไม่เข้าแล้วเสื่อมเดี๋ยวรอมีพิธีกรรมนะเดี๋ยวลาหูเวียนมาอีนี่ไปคนแรกเลยบูชาของดำคนแรกนั่งเก้าอี้ตัวแรกเลย อีนี่นั่งเก้าอี้ตัวแรกแถวหน้าเลยไปให้พระสวดสะเดาะเคราะห์ลาหูให้อีนี่ไปคนแรก นั่งเก้าอี้ตัวแรกเลย ไม่ค่อยอยากจะตื่น หลับลึก <laughs> ได้ไม่เข้าวัดแล้วฉันจะไม่เข้าวัดแล้ว เวลาเขาไปแย่งวัตถุมงคลกันอีนี่ต่อแถวคนแรกตั้งแต่ตีห้า เวลาเขาปลุกปลุกเสกเวลาเขาปลุกเสกวัตถุมงคลนะอีนี่เสนอหน้าไปคนแรกเลยนั่งเก้าอี้ตัวแรก คนอื่นเขาไปหกโมงอีนี่ไปรอเข้าแถวตั้งแต่ตีห้า อีนี่ไปตีห้าเลยก่อนเพื่อนเขาแจกวัตถุมงคลรุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก ไปรอเลยพร้อมจ่าย พร้อมจ่ายค่ะกระเป๋าหนักพร้อมจ่ายรุ่นนี้ฉันต้องมี รุ่นนี้ฉันต้องมีค่ะอืม เก้าอี้ประธาน <laughs> เหนื่อย อืมอ่ะเดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวก็ตื่นชาวพุทธอ่ะ เดี๋ยวมันก็ตื่นสักวันมันก็จะตื่น เดี๋ยวมันก็จะตื่น เออ เนี่ยอยู่แบบนี้ดีกว่า อยู่แบบนี้ดีกว่ามันหลงทิศหลงทางกันแล้วพระเดี๋ยวนี้คืออะไร สนใจแต่เรื่องอะไรอ่ะเรื่องจะได้เลื่อนขั้นเรื่องจะได้ตำแหน่ง แล้วพระที่เป็นข่าวเนี่ยไม่ใช่พระผู้น้อยด้วยนะเป็นพระผู้ใหญ่ด้วยนะจริงเท็จยังไงไม่รู้อ่ะก็ให้โอกาสท่านไปพิสูจน์ตัวเองแล้วกันแต่ดิฉันว่าถ้าตำรวจก็แบบ ลงพื้นที่ศาลออกหมายจับได้ขนาดนี้เนี่ยมันก็ไม่ธรรมดาหรอกมันก็ต้องมีมูลบ้างแหละ มันก็ต้องมีมูลอ่ะเท็จจริงก็ไปสู้คดีเอาแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงนะโอ้น่าอนาจใจมากเลยนะ มันไม่ใช่เหมือนไอ้ไอ้ไอ้ตุ้ยนุ้ยที่มันสึกไปนะ มันไม่ใช่เหมือนที่ชลบุรีไอ้ตุ้ยนุ้ยนะมันพระเด็กๆนะพระประหลัดอันนี้พระราชาคณะชั้นธรรมเลยนะ เป็นเจ้าคณะภาคด้วย เป็นเจ้าคณะภาคด้วยเป็นพระราชาคณะชั้นธรรมเป็นพระผู้ใหญ่มากอ่ะ แล้วอยู่วัดดังมากโอ้ถ้าเป็นเรื่องจริงอ่ะมันสั่น มันสั่นคลอนศรัทธาคนเลยนะมันแบบภาพลักษณ์ที่มันดูแย่อยู่แล้วมันจะโอ้ยมันจะแย่ยิ่งขึ้นไปอีกนะบอกให้ มันจะแย่ขึ้นไปอีก อีกเท่าไหร่ไม่รู้อะดิฉันถึงบอกไงดิฉันเขียนบทความอะคุณไปอ่านที่ที่บ้านฟ้า คุณไปอ่านนะดิฉันเขียนบทฟ้าบทบทความอะบ้านฟ้าดิฉันบอกว่า เนี่ยถ้าเราจะต้องไปแบบถ้าเราจะต้องไปกราบพระที่มีคุณธรรมต่ำกว่าตัวเองอะเรากราบตัวเองไม่ดีกว่าหรอ ถ้าเราจะต้องไปนับถือศรัทธาพระที่มีคุณธรรม เอ่อน้อยกว่าตัวเราอะเรานับถือตัวเราดีกว่าไหม ดิฉันใช้คำเจ็บแสบนะ ดิฉันอยากเขียนเพื่อให้พระที่แบบไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเฟนเป็นเพื่อนดิฉันในเฟซได้อ่านและได้สะดุ้งกันบ้างว่า เฮ้ยได้สะดุ้งกันบ้างนะว่าเนี่ย ชาวบ้านเดี๋ยวนี้เขาชาวบ้านบางคนเขาถือศีลห้านะแต่เขายังรู้จักผิดชอบชั่วดี เนี่ยแล้วไม่ต้องไปโกรธไม่ต้องไปแบบอะไรเวลามีคนแบบเบียร์ตื่นธรรมหรือใครฆราวาสที่เขาออกมาพูดธรรมะแล้วคนไปสนใจไปศรัทธาก็ดูพระติ พระมีความกล้าหาญได้ครึ่งหนึ่งเท่ากับฆราวาสหรือเปล่าวะ พระมีความกล้าหาญได้ครึ่งหนึ่งเท่ากับฆราวาสหรือเปล่าวะในขณะที่ฆราวาสเขานุ่งขาวถือศีลแปด นุ่งขาวถือศีลแปดนะประกอบสัมมาอาชีวะงดเว้นอบายมุขอ่ะ แต่ตัวพวกท่านน่ะใส่ผ้าเหลืองอ่ะผ้ากาสาวพัสถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดแต่ประพฤติตัวได้แย่กว่าฆราวาสที่ถือศีลแปดห่มขาวอ่ะ ท่านคิดว่ามันเป็นเรื่องน่าละอายหรือเปล่าล่ะ สู้ศีลแปดไม่ได้อ่ะตัวเองศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดจะว่าแต่ศีลแปดเลยสู้ศีลห้าก็ไม่ได้อ่ะ ฆราวาสบางคนเขาถือศีลห้าเขาไม่ยุ่งเกี่ยวอบายมุขเลยนะ บางคนนะเขาไม่ยุ่งเกี่ยวเลยอบายมุขการพนันเขาทำมาหากินสุจริต โอ้โหอันนี้แบบ อันนี้แบบท่านถือศีลตั้งสองร้อยยี่สิบเจ็ดอ่ะการพนันท่านยังละไม่ได้อย่างเงี้ยมัน แล้วจะไปหาบุญญาเขตที่ไหนอ่ะคนเขาก็เอื่อมละอาไง แล้วก็ถือยศถือถืออย่างอ่ะ ถือยศถืออย่างทำตัวสูงลิ่วอยู่ยอดบนยอดไม้ไผ่อย่างเงี้ยคนชาวบ้านธรรมดาเข้าถึงก็ยาก เข้าถึงก็ยากเป็นพระเนี่ยแทนที่จะสงเคราะห์อนุเคราะห์ คนยากคนไร้นะ คนยากคนไร้ทำตัวติดดินอยู่ให้ห่างกับเรื่องเงินเงินทองทองไอ้ที่มันจะทำให้ศีลเรามัวหมองนะเงินวัดอย่าไปแตะอย่าไปยุ่งเลยอย่าไปอะไรเด็ดขาดทำตัวสมถะ มาไปดูเอาตัวอย่างนะสมเด็จภาคใต้เห็นไหม วัดตะพังอ่ะ สมเด็จภาคใต้อ่ะเดินเดินทางอ่ะมากรุงเทพอ่ะมาปฏิบัติศาสนกิจอ่ะขึ้นรถไฟมาเหมือนหลวงตาคนนึงอ่ะธรรมดา ไม่ติดยศไม่ติดศักดิ์เห็นไหม อยู่วัดก็ กวาดกวาดวัดเก็บขยะ พระแบบนี้มันจะเจริญศรัทธาคน แต่พระทำตัวแบบพระทำตัวเป็นคนยากไร้พระทำตัวติดดินน่ะชาวบ้านจะศรัทธาชาวบ้านจะยกย่องทูลเกล้าทูลหัว แต่นี่พระทำตัวสูงเอื้อมถึงยากเหลือเกินอยู่เดินแทบจะไม่ติดดินน่ะ ชาวบ้านเข้าถึงไม่ได้ใครจะไปศรัทธาท่าน ใครจะไปศรัทธาล่ะ ทำตัวเข้าถึงยาก อ้าแขนรับแต่คหบดีเศรษฐีคนมีตังอ่ะ ท่านอ้าแขนรับแต่คหบดีแต่เศรษฐีที่มีเงินน่ะคนจนคนยากไร้ท่านไม่ท่านไม่อนุเคราะห์ไม่เอ็นดูอ่ะท่านจะไปเอาฐานศรัทธามาจากไหนอ่ะ ท่านจะไปเอาฐานศรัทธามาจากไหนท่านรู้ไหมการทำตัวแบบเนี้ยมันจะคือความล่มจมแห่งพระศาสนาเลยนะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย กับพระสาวกเนี่ยท่านต้องเอาแบบอย่าง พระสาวกเนี่ยสมัยก่อนนะพระอรหันต์เนี่ยเวลาท่านออกจากนิโรธสมาบัติเนี่ย ท่านมุ่งแต่จะไปโปรดแต่คนยากไร้นะเพราะท่านรู้ว่าคนรวยมันมีโอกาสทำบุญอยู่แล้วคนรวยเขามีทรัพย์เขามีโอกาสทำบุญแต่คนเข็นใจคนยากจนที่เขาไม่มีเงินไม่มีข้าวเนี่ยโอกาสที่เขาจะให้ทานทำบุญเนี่ยมันยาก ฉะนั้นพระอรหันต์สมัยก่อนนะไปดูได้เลยเรื่องเล่าในธรรมบทมีเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าเอ่ย พระพุทธเจ้าก็ดีพระมหากัสสปะก็ดีเนี่ยเวลาท่านออกจากนิโรธสมาบัติน่ะท่านหาก่อนเลยว่าใครเป็นคนเข็นใจของเมืองนี้ ใครเป็นคนที่ผู้คนแบบ ไม่เห็นหัว ท่านไปโปรดคนที่ไม่มีคนเห็นหัวนะท่านไม่ได้ไปโปรดคนรวยนะ ท่านไปโปรดคนที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไม่เห็นหัวไม่อนุเคราะห์ไม่เอ็นดู เข้าใจไหม โอ้โห แต่พระเดี๋ยวนี้นะโอ้โหถ้าคนคนจนคนไม่มีเงิน ยากไร้นะโอ้โห